สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับรถแบ็คโฮซิ่งวิ่งตะลุยนะครับ เอา วันนี้มาดู JCB กันบ้างนะครับ เออ อยู่เขตระยองนะครับผม เขตมาบตาพุดครับ หน้าตักหลังขุดครับผม หน้าตักหลังขุด ปรับได้เนียนกริบเลยครับ เรียบมากเลยปรับ ดีจังเลยครับ ดีจังเลยดีมากเลยครับหน้าตักหลังขุด อืม ดันสบายเลยครับอย่างนี้ ใช้งานดีครับ JCB คล่องตัว คล่องตัวมากเลยฮะ นี่ข้างหลัง นี่ครับเกตไปแล้วครับสบายเลยครับ นู่น เอา เจ้าหินมาแล้วครับ เนี่ยตักหินนะครับ โอ้ เอาเดี๋ยวมาดูการเทกันครับ ขึ้นมาเลย อ๋อมาดูใกล้กันเลยครับ นี่ เอา ดูการเทหินใกล้ครับ โอ้มันหัวปะเก้ มันหัวเนาะ มันหัวมันหัว ปุ่นมันหัว เอาหินมาใส่ เฮ้ โอ้ย คำนวณผิดพลาด เอา มาดูครับมาดูกัน โอ้เกี่ยวไก่เด้อระวังเด้อ ดูใกล้กันเลยครับ หัวหน้า safety เป็นคนโบกนะครับ สาว safety เจ๊ระวังเด้อเจ้า ไปใกล้เขาเด้อ เอา เดี๋ยวมาอีกครับเอามาอีก ยังไม่พอนะครับ ล้อใหญ่มากเลยนะครับ ล้อหลังใหญ่ล้อหลังล้อหน้าก็ใหญ่ ล้อมันรถไถเลยนะครับ สุดยอดครับ คนฝัดฝีมือมาก ใจเย็นด้วย คล่องตัวเลยครับ ดูดูแล้วเหมือน อะไรนี่เหมือนแมงป่องนะครับ ดูแล้ว ถามผมเขาเลือกงานเขา กลับบ้านเด่น ไปไกลเด้อไกลเด้อ ยายเพีย ยายกันยาย ถอยก่อนถอยก่อนคุณอ่ะ เก็บไปเลย ไปเลย ไปเลย อือ พอกันพอก่อน พอแล้ว ไปใช่ล่ะ ไม่รู้อ่ะ เอามาดูการ ใช้บุ้งกีกันนะครับ นี่ ดูการใช้บุ้งกีกันครับ ของ JCB นะครับ เออ ยังเกาะ ไม่ได้ยิน อืม ดูการใช้บุ้งกีกันครับ JCB นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าฟันนะครับ เฮ้ย สไลด์แขนได้ด้วยนะครับตรงนู้น ค่อยๆขูดมา ไม่ต้องรีบครับไปเรื่อยๆรีบเดี๋ยว ของเสียหายนะครับ ค่อย ไปเรื่อยๆนะครับ
ผมเห็นมันว่างอยู่ผมได้ไปครับผมดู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 ตัด ผมเห็นว่างอยู่หันนี่ว่างอยู่รอ เรื่องปีใหม่นะผมไม่ได้ถือเหรียญซื้อ
ปรับหินคุกครับ ก็จะเทปูนนะครับ เทพื้น ดูใกล้ๆก็คันใหญ่เลยนะครับ กระจก กระจกอ้อมเลยนะครับ กระจกอ้อมห้องเก๋งเลย โอ้ เป็นตู้เย็นดีๆเลยนะเนี่ย มีลายแยกด้วยนะครับ นี่ เราจะแยกได้ด้วย อ่าดูการขยับตัวกันบ้างครับ ดูการขยับตัวของ JCB บ้าง นี่ เดินหน้าไป แล้วก็ถอยหลังมา เอานี่ครับ ใช้แขนอีกแล้ว เทเทมือไหน เทมือไหนบ่ เทเบิดเลย เทเบิดเลย ตัวหนึ่งสองสามอันนี้เทบ่เนี่ยบลู โอเค ฮะ โอ้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ